ที่นี่รสชาติเย็นตาโฟที่นี่คือถูกใจ ถูกใจมากๆ
วันนี้นั่งโต๊ะข้างนอกทุกคน
ด้วยวันนี้นะคะ เป็นเป็นวันเสาร์ก็จะมีคอนเสิร์ตหลายที่เลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เขาก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เหมือนกันค่ะทุกคน
อร่อยมาก คนเยอะมาก วันนี้เป็นวันเสาร์อะ วันเสาร์ลูกค้าเยอะ ร้านอยู่ริมถนนเราจะได้ยินเสียงรถ วันนี้มีงานโชว์ฮาร์เลย์ด้วย
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมาเหมือนเดิมค่ะ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มากเลยค่ะทุกคน สะดวกดีค่ะ ไม่ต้องหาที่จอดยาก จอดง่ายเลย แล้วก็คล่องตัวด้วยค่ะทุกคน ไปไหนก็คล่องตัว รถไม่ติดด้วย สะดวกด้วยค่ะ
ลาไปก่อนนะคะทุกคน มื้อกลางวัน มื้อวันวันนี้ก็น่าจะอิ่มไปถึงเย็นอ่ะ คุณได้ยินไหม เสียงน้องกับฮาร์เลย์
วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน
เยอะมาก
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่าจะไปกินอะไร จะเอามาแชร์เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ